คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับมาพบเวลากับช่องตี๋หิดติดปั่นนะครับ วันนี้ก็มาตะลุยกันกับเกม เช่นเคยครับ โอ้โห มาดูครับ วันนี้เรามาเล่นเกมจาก Slot2Play นะฮะ โอ้โห หน้าเว็บนี่ครับ เกมหลากหลายมาก แต่ว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Apollo นะครับท่านผู้ชมเนาะ Apollo นั่นเองนะครับ ดูเกมกูหลากหลายเยอะแยะมากมายครับ นี่คือเกมจาก Slot2Play นะครับ มา พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเข้า Apollo กันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้ามาที่เกม Apollo นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแตกหนักจัดเต็มขนาดไหนนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยฮะ มา เข้ากันได้แล้วไหมฮะ มาเนี่ยครับเกม Apollo ครับท่านผู้ชม ชนะตัว Y แบบกระจายแบบโอ้โหบันเทิงเลยนะฮะท่านผู้ชมมากดเริ่มเกมนะฮะ อัตราการแตกมีม้านะรถลากโล่ไล่ลงมาเรื่อยๆตัว Y แบบกระจายนี่ครับแบบนี้การสะสมตัว Y ด้วยนะ มีตัวคูณตาม combo ฮะมีการเสกตัว Y แบบจัดหนักมี free spin ให้นะครับ scatter เนาะแล้วก็สามารถซื้อ free spin ได้ฮะนี่ข้อดี เกมนี้คือซื้อ free spin ได้นะครับผู้ชม วันนี้มีต้นทุนอยู่ที่ 2,300 บาทโดยประมาณนะครับท่านผู้ชมและเราเล่น bet ละ 10 บาท 10 บาทนะท่านผู้ชมนะ 10 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะบันเทิงรื่นเริงแน่นอนนะครับผู้ชม โอ้โหดอก 2 มีดอก 3ไหมอ่ะ โอ้ยไม่มีดอก3นะผู้ชมนะแต่ละ spin นี่คือแตกหนักจริงนี่โอ้โหที่เราพูดถึงฮะ ตัววายครับแบบเสกเนาะแบบเสก ภาษาบ้านๆของเราคือเสกมาเลยฮะเรียบร้อย21 บาทดอกแรก ดอก 2 มาท่านผู้ชม คือบางทีนี่ไม่ต้องเข้า scatter ก็ได้นะครับสำหรับเกมนี้เพราะว่าการเสกของเขาเนี่ยหนักจริงแล้ว combo หน้ามันเนี่ยนะมีตัวแบบ spin ปกติเนี่ยมีตัวคูณถึง 5 เลยท่านผู้ชมเนาะ แค่ combo ยาวๆ1ชุดเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรวยได้แล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่โอ้ยมาซีมาซี มันแหละมัน ยังไงฮะยังไงฮะ ไปยาวๆนะท่านผู้ชมยาวๆแน่นอนวันนี้ มาไหมา ตัวคิวโอ้โหตัวคิวไม่มาท่านผู้ชมน่าเสียดายจริง โอ้โหเกือบลืมไปแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้พี่ตีเกือบลืมไปเลยนะฮะช่องตีของเรายังไงก็ต้องขอฝากเตือนไว้สักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาตะลุยกันกับเกม Apollo ใช่ไหมยังก็ฝากเตือนไว้ด้วยครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ตามนะเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋หิดติดปั่นแล้วก็พี่ตีกันด้วยนะสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นก็ บอกเลยว่าแหล่งรวมเกมมันๆครับ Slot2Play ครับผู้ชม Slot2Play ไออันแรกที่เราเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับแหล่งรวมความมันจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะครับแต่วันนี้เรามาเล่นกันในค่ายของ PG เนาะที่จริงคือมีค่ายเยอะแยะมากมายให้ผู้ชมได้เลือกเล่นนะครับสำหรับ Slot2Play ของเรานะครับเป็นสายแท้ สายตรงของดีจากต่างประเทศเลยทีเดียวโอ้ย combo คูณ4แล้วนะผู้ชม คูณ5มาไหมนี่ไงคูณ5มีคูณ6ไหมไม่มีนะคูณสุดหนีสูงสุดแค่คูณ5ก็ไม่เป็นไร ดอกไม้มาดอกไม้หนีเหมาจอเรียบร้อยฮะคูณ5ดอกนี้ตัว J โอ้โหน่าเสียดายตัว J อ่ะถ้าตัว J มาอีกดอกนึงจะ perfect game มากเลยนะครับตอนเมื่อกี้นี้นะ เรียบร้อยครับไม่กับวินแตกมา426 บาทไปต่อฮะ พี่ตีคือแบบลุ้นหนักมากอ่ะ ของแท้ของดีกับ Slot2Play นี่คือมันหนักจริงๆนะมันแตกหนักจริงแต่ละรอบนะครับท่านผู้ชม พี่ตีก็แบบพามาดูแบบจะๆเลยไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ดูปุ๊บเข้ามาปั๊บกดกันให้ดูแบบ ปกติเลยไม่มีเร่งไม่มีอะไรเลยนะช้าคือช้าเร็วคือเร็วนะพี่ตีบอกว่าเน้นความเรียวนะผู้ชมนะเรียวนะไม่ใช่หน้าเรียวนะผู้ชมนะเรียวคือความจริงฮะความจริงใจแน่นอนพี่ตีนี่คือรีวิวแบบจะหนักจะเต็มฮะดีคือดีไม่ดีคือไม่ดีช้าคือช้าเร็วคือเร็วฮะวันนี้กำไรเท่าไหร่มาดูกันเลยฮะผู้ชมม้าโอ้โหพี่ม้า ของเรามาแบบนี้ ยังไงต่อเรียบร้อยฮะดอกนี้คูณ3ไปเต็มๆท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ เราลงไป bet ละ10 บาทใช่ไหมเราเล่น bet ละ10 บาทใช่ไหม คือกลับมาแต่ละดอกเลยคือไม่มีคำว่า10 บาทหรือต่ำกว่า10เลยนะซื้อ free spin ไปนะฮะท่านผู้ชมวันนี้เรากำไรแบบมือถึงแน่นอนนะมือถึงแน่นอนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเลยซื้อ free spin ดูนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าซื้อให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วกันเนาะ ดูกันได้เลยฮะว่าคุ้มเลยคุ้มสำหรับ free spin ของเรา กี่อันแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห เรียบร้อยครับดอกนี้18 free spin นะฮะโหเยอะกว่าปกติแต่ขอให้แบบแตกเยอะด้วยนะ ไม่ใช่แบบ spin เยอะแต่ไม่แตกเยอะนี่คือเน่าในนะผู้ชมนะ ยังไงโอ้โหแตกเปิดไปที่6 บาททำไมน้อยกว่าตอนเล่นอีกเนี่ย โอเคหายมาแล้วครับคูณ3เข้าไป โล่มาไหมขอโล่ ขอได้ดังใจจริงๆตัวเจมาโอ้ตัวเจไม่มาเอาไหมาแทนนะครับท่านผู้ชม ดอกนี้มีคูณ12แล้ว มีคูณ12แน่นอนนี่คูณ9ครับ และต่อไปคูณ12ครับขอตัวเคมาสวยๆ เรียบร้อยโอ้โหขอได้ดังใจนี่โอ้โหเหมือนมานั่งอยู่ข้างๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ยังไงต่อโอ้โหดอกไม้คูณ15ได้90เองฮะ ยังไงต่อครับโอ้โหจบครับ คอมโบสุดโหดดอกนี้ รางวัลก็โตแต่เปิดมาก่อนเลยอะไม่รู้ว่าพี่ตีไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เท่าไหร่แต่ว่ารางวัลก็โตมันมาแล้วนะผู้ชมนะ mega win ตามมาติดๆนะครับผู้ชมและเท่าไหร่โอ้โห bet 10 บาทได้แล้ว bet 10 บาทนะผู้ชม เราซื้อ free spin ไป750ใช่ไหมนะผู้ชมนะพี่ตีซื้อไป750นะผู้ชมและดอกนี้ดอกเดียวฮะดอกนี้ดอกเดียว super mega win มาแล้วครับผู้ชมและได้เท่าไหร่ ถ้าได้เกิน750นี่คือกำไรเลยนะ เท่าไหร่ โอ้โห939 บาทนะครับเรียบร้อยทั้งหมดคือกำไรล้วนๆดอกที่เหลือนี่คือกำไรล้วนๆนะผู้ชมอีก14 free spin นะผู้ชมนะคือกำไรของพี่ตีแบบล้วนๆแล้วฮะเพราะว่าดอกเมื่อกี้คือเกิน750ไปแล้วครับ โอ้โหใครอยากเข้ามามันนะท่านผู้ชมนะเข้ามาได้เลยนะครับที่ Slot2Play นะผู้ชมนะโอ้โหพี่ตีก็ลิ้นพันเหมือนกัน คือแบบลิ้นพันเหมือนกัน Slot2Play นะท่านผู้ชมแหล่งรวมความมันแหล่งรวมความบันเทิงนะท่านผู้ชมนะใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะบอกเลยว่าพี่ตีมา รีวิวเกมมันๆให้ดูแบบนี้ก็หวังให้ท่านผู้ชมได้เกิดความสนุกความบันเทิงเป็นแนวทางที่ดีนะท่านผู้ชมอย่าดูคนเดียวนะฝากชวน คุณพ่อคุณแม่ชวนพี่ชวนน้องมานั่งลุ้นมานั่งเชียร์ไปด้วยกันได้นะครับเกมมันๆเกมดีๆแบบนี้มีให้ดูทุกวันเลยครับที่ช่อง ตี๋ติดปั่นของเรากันนะครับพี่ตีมารีวิวแบบสดๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ เอาแล้วนี้แต่อยู่ที่ 1,100 บาทนะผู้ชมนะ โอ้โห ตัดไปโม้แป๊บเดียวคือไม่แตกเลยนะต้องลุ้นใช่ไหม มา เหลืออีก4 free spin นะท่านผู้ชมมาลุ้นกันเลยว่าจะได้เท่าไหร่โอ้ยนี่เนี่ยตัวที่กำลังรอมาใส่อีกมา ไหคูณ3บึ้งโอ้โหเรียบร้อยได้100 กว่าบาท ตัวเจ โอ้ยตัวไหมาแทนดีครับ ไหแตกดีมากครับวันนี้ ตัวเจมาโหตัวเจไม่มาแล้วผู้ชมนะ โอเคต่อฮะ โอ้โหไม่แตก ไม่เข้าซะงั้น อุ้ยนี่ไหไม่แล้วโอ้โห นี่คือตำนานไหหรือเปล่าตัว A ตามมาครับท่านผู้ชมนี่แหละของที่เราอยากได้ของเราอยากได้ตัว K ขอตัว K ฮะตัว K มา โอ้โหตัว J มาแทนนะผู้ชมนะไม่เป็นไรฮะตัวอะไรก็ได้ตอนนี้คืออยากได้เยอะๆ <laughs> อยากได้เยอะ ตอนนี้ได้ 1,350 แล้วครับท่านผู้ชม มีไหมมีไหม ขอให้หน่อยขอให้หน่อย โอ้โหตัว K มาขอตัว A แถวแรกขอเถอะไม่ก็พินโอ้โหไม่มานะผู้ชมนะ เอาละ18 free spin ของเราได้รางวัลรวมมา 1,362 บาทครับ กดรับมาเป็นเรียบร้อยและจบเกมแบบสวยๆนะครับท่านผู้ชม เอาละมา ไปดูกำไรครับ วันนี้ได้กำไรมา 880 บาทนะท่านผู้ชม ยังไงก็ถือว่ากำไรก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอฝากด้วยครับสำหรับเกม Apollo แล้วนะครับ จากค่าย PG นะครับ แล้วก็ฝาก Slot2Play เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พี่ตีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ